พี่ไม้พี่ไม้
ว่าไง พี่กำลังยุ่งๆอยู่นะ
โห บิลเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่ไม้ออเดอร์ต้องปังแน่เลย
ใช่สิล็อตเนี้ย500 กิโลเลย แต่ว่าเรามีอะไรหรือเปล่า มาหาพี่แต่เช้าเลย
เนี่ยมีลูกค้าคอมเมนต์ถามมาว่าชามะลิตัวใหม่ของเราอะสกัดจากเครื่องชงได้ไหมพี่ไม้แนะนำหน่อยได้ปะ
ถ้าเป็นชามะลิตัวใหม่เนี่ย ชงได้ทั้งแบบแช่หรือว่าแบบต้มเท่านั้น เพราะเป็นใบชาอบแห้งแบบนี้
อ๋อแบบนี้นี่เองงั้นขอชิมสักแก้วหนึ่งได้ปะคงจะหอมชื่นใจ
โอเค โอเค ได้เลย ใช้ใบชาแค่ 3-5 กรัม แช่น้ำร้อน 200 ml แล้วก็แช่ไว้ 6 นาที ครบเวลาแล้วกรองน้ำชาออกมาให้ได้ 180 ml ใส่น้ำเชื่อม 30 ml แล้วคนให้เข้ากัน ตักน้ำแข็งใส่แก้วแล้วเทชาลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
อุ๊ยชงง่ายจริงด้วยอะรวดเร็วทันใจเวอร์
ที่ร้านพี่อ่ะมีเมนูนี้นะ ขายแก้วละ 30 บาท ต้นทุนอ่ะแค่ 15 บาทเอง
นี่บิลติดหน้ากล่องได้ยังเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาน้ำไปกินให้สดชื่นก่อน
น้ำหนูอะพี่ไม้
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ พี่ยุ่งยุ่ง